จากความเห็น อย่างนี้คือ เอฟ ซี ลุงพล นะครับ และมียูทูบเบอร์เอ่อยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลอีกเยอะนะครับเยอะ ที่อยู่ทางใน ต่อให้ท่านไม่ได้ ออกมาพูดเองแต่ท่านก็ นำข้อมูลต่างๆจาก ส่วนต่างๆไปแพร่นั่นแหละครับ คือยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลที่มีแนวคิดเป็นแนวทางในการท่านอาจจะพูดไม่เก่งท่านอาจจะไม่ได้ สายวิเคราะห์แต่ท่านก็เอา ไปแพร่นั่นแหละครับ คือ เอฟ ซี อ่าคือยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลครับ สนับสนุนเขาครับ นะครับ จะเป็นสายในใครบ้าง นั่นแหละครับสนับสนุนครับ แม้นเขาไม่ได้พูดเราก็เฮ้ยอาจารย์เขาไม่ได้พูดเนี่ยใช่เหรอ จะรู้ได้ไงว่าเขาคิดยังไง เขามาเอา แนวทางมุมมองของทาง เจ็ดประจันบานไปนั่นแหละครับ นะครับสนับสนุนได้นะครับ ส่วนช่อง ช่องสำรอง ของเจ็ดประจันบานหรือจะเป็นฝ่ายไหนที่เราเห็นว่าเป็นฝั่งลุงพลนะครับ บางครั้งก็ดูนานๆนะครับ ดูคนนานๆอย่าดูประเดี๋ยวประดาวนะครับ นะครับ ดูคนนานๆนะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามนุษย์เราเนี่ยยากแท้อย่างถึงนะครับ ยากแท้อย่างถึง นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากพูดว่า เช่น คนที่ บอกว่ารักลุงพล แต่ไปสนับสนับสนุน คนที่เกลียดชังลุงพลเนี่ย ตรรกะนี้ไม่มีครับ จะรักส่วนตัวเอ้ยผมรักส่วนตัว ผมชอบส่วนตัว เฮ้ย ถ้าคนนั้นเป็นอริลุงพลแต่คุณบอกรักลุงพลแต่คุณไปคบกับคนรักคนเกลียดลุงพลเนี่ย มัน เป็นไม่ได้ครับถ้าคุณจะเคารพส่วนตัวได้ครับแต่ แต่ใครจะเชื่อคุณ ใครจะเชื่อคุณเป็นต้นเนาะนะฮะ ตอนนี้ ใครจะฉลาดใครจะล้ำลึก ใครจะ ล้ำลึกในการหาผลประโยชน์ใครจะล้ำลึกในการ ทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ครับ นะครับ แต่ถ้าขาด คุณธรรมจริยธรรม ขาดจุดยืนที่มั่นคง ความมุ่งมั่น ขาดความมุ่งมั่น บางอย่างนะครับ มันก็ไม่น่าเชื่อถือเนาะนะครับ ถ้าเป็นคุณนะ ถ้าเป็น ถ้าเป็นผมหรือเป็นท่านนะครับ ท่านมีอริ ท่านมีอริ เกลียดกันมากครับ โอ้โห ไม่เผาผีกันครับ แต่มีคนคนหนึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนคุณ เป็นเพื่อนคุณ แต่วันหนึ่งเขาไปพูดคุยกับ มันคือมันเป็นสิทธิ์เขาครับ แต่ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่า อ้าว เวรกรรมละ หรือเขาไม่รู้ว่าเป็นอริเรา อันนั้นก็อีกเรื่องนะ แต่ทางปฏิบัติมัน มันทำได้ครับ แต่ทางความรู้สึกมันรับไม่ได้แน่นอน คุณจะเก่งแค่ไหน มีคนที่บอกว่าชอบคุณแต่ไปสุงสิงไปกระนุงกระนิ่งกับอริของคุณเนี่ยนะครับ อารมณ์ไหนมันจะมา คุณจะมีอารมณ์ไหนนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ การต่อสู้ครั้งนี้มันยาวนานแล้วก็รุนแรง มันมีหลายสถานการณ์ที่มันทำให้เกิดการเสียอกเสียใจ ลุงพลถูกคนที่ใส่ร้ายร่วมกันทำลายอยู่คนเดียวมายาวนาน จนมียูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลมาช่วย ลุงพลก็ถูกด่าถูกแขวน พร้อมหน้ากันทั้งหมด ส่วนใครมามุกไหนยังไงเพื่อจะมาทำเรตติ้งอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ดูนานๆครับ ดูนานๆ ท่านชั่งใจเอาเองนะครับ ผมไม่เคยบอกว่าให้ไปเกลียดใคร แต่ให้ใช้วิจารณวิจารณญาณของแต่ละท่าน ว่าควรเชื่อหรือไม่เชื่อ สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของคุณทั้งหมดเลยครับ จุดเริ่มต้นคุณมายังไง มาเห็นว่าลุงพลไม่ผิด มันยังอยู่เหมือนเดิมไหม ว่าลุงพลไม่ผิด มันมีอันไหนที่จะมาทำให้อารมณ์คุณคุกรุ่น จนต้องเกลียดชังลุงพลในที่สุด แต่รู้ว่าลุงพลไม่ผิดเป็นไหมครับ เป็นไปได้ไหม ยูทูบเบอร์บางคนเนี่ย รักลุงพลมาตั้งแต่ต้นนะ เป็นปีเกือบสองปีแล้ว ก็ยังสามารถเปลี่ยนแนวคิดได้ครับ จะเอาอะไรกับ เอฟ ซี ลุงพลเดิมที่มาเปลี่ยนแปลงไปครับ <laughs> นี่คืออนิจจังครับ อนิจจัง นะครับ นะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โหนะฮะ ห้าทุ่มครึ่งนะครับ นะครับ มาเชียร์ไม่ขึ้นกองเชียร์เบื่อ <laughs> จำเลยเราเนาะโอ้จำเลยเราเนี่ย อืม เรามาเชียร์คนที่เป็นจำเลยนี่แหละครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณก็เป็นครั้งแรกที่ต้องมา เห็นว่าจำเลยไม่ผิดแล้วมาเชียร์จำเลยนี่แหละครับ มันก็ต้องลำบากหน่อย มันต้องใช้ใจเยอะหน่อย มันต้องใช้ความเชื่อเยอะหน่อย มันต้องใช้พลังเยอะหน่อย ผมเห็นแนวทางบางอย่างมันจะทำให้ เอฟ ซี ลุงพลเนี่ย จืดจางไปเพราะอะไรครับ จืดจางไปเพราะอะไร เพราะว่าทุกคนคาดหวังว่าลุงพลจะต้องเลือกทางที่ดีสุด ในการ เลือกว่า ทำอย่างไรตนเองจะ ชนะ เป็นเด็ดขาด หรือมันทำให้เรื่องหนึ่งเรื่องใดไม่ค่อยเป็นไปตามที่ เอฟ ซี ต้องการ อย่าลืมนะครับ มันก็เป็นจุดเปราะบางเหมือนกันนะ มันไม่มีใครไปสอน จะใช้คำว่าสอนก็ไม่ได้ มันไม่มีใครไปเตือนลุงพลได้ สมมตินะ ใครที่ลุงพลเชื่อล่ะ ใครที่ลุงพล จะปรึกษาล่ะ ใครที่ลุงพล ไว้ใจล่ะ ตอนนี้ ลุงพลจะปรึกษาใคร หรือลุงพลคิดเอง นี่คือปัญหาครับ เราไม่รู้ แน่นอนครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับว่าถ้าประหารชีวิตหรือติดคุกตลอดชีวิต ก็มาจากลุงพลเอง นะครับ ความคาดหวัง ถ้ามันยังมีอยู่ คุณเคยได้ยินคำว่ารักมากเกลียดมากไหมครับ นะครับ คงไม่เกิดขึ้นกับลุงพลนะ นะครับ ดังนั้นลุงพลเองก็จะต้อง จะใช้อะไรนะ่ะจะบอกฟังฟัง เอฟ ซี บ้างก็ไม่น่าจะ ถูกต้องนะ เพราะว่า ก็ร้อยพ่อพันแม่ร้อยความคิด ทำยังไง การประมวลผลทุกอย่างเพื่อจะตัดสินใจของลุงพลเนี่ย ลุงพลทำเองได้ไหม หรือทำประมาณว่าถ้าผิดพลาดลุงพลก็รับผิดชอบเอาเอง หรือลุงพลจะมีที่ปรึกษาใครจะปรึกษาได้ นะครับ เวลามันบีบแบบนี้มันทำให้ เอฟ ซี ลุงพลเองเหนื่อย เวลาถูกบีบทำให้ เอฟ ซี ลุงพลเหนื่อยนะครับ การเอาใจช่วยอะไรเนี่ยมันเหนื่อยด้วย นะครับ เพราะอย่างนี้ฮะ ฝั่งโจมตีลุงพลจึงมีคนสนใจเยอะกว่าลุงพลนะ อย่าลืมจุดนี้นะ นะครับอย่าลืมจุดนี้ มันมีเรื่องให้โจมตีได้เยอะลุงพล ถ้าคนจะโจมตีมันมีเรื่องโจมตีเยอะ นะครับแต่มันก็เป็นจุดที่ หยาบๆนะ แต่ถ้าใครมีคุณธรรมเนี่ย จะ ไม่หลงกลในเรื่องการโจมตีลุงพล แต่เราก็บอกไม่ได้ว่าใครบ้าง มันเป็นโอกาสที่จะผิดพลาดทั้งหมด นะครับ มันเป็นโอกาสที่จะผิดพลาดทั้งหมด แม้จะบอกว่าลุงพลยังไงก็น่าจะไม่ผิด แต่มันก็มีเทคนิค มี วิธีการอะไรเยอะแยะในกระบวนการ ต่อสู้ นะครับ นี่แหละครับสิ่งที่พวกเรา ไม่รู้จะ คือจะใช้คำว่าพวกเราจะไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจมันก็คงเป็นไปไม่ได้ นะครับ มันคงเป็นไปไม่ได้ จริงๆแล้วมันต้องมีทีมงานคิด ทีมงานร่วมประเมินผล จะมีเป็นเอกภาพ ให้ แล้วลุงพลจะเชื่อใครอะนะครับ นะประมาณนี้นะ ก็สุดท้ายก็ต้อง เรียกว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะต่อสู้ต่อไป อาจารย์จะพูดเพื่อ ขอบคุณครับ นะครับ ที่บอกว่าจะพูดเพื่อ นะครับ ถ้าเห็นผมว่าผมพูดผิดต้องต้องขออภัยนะ มีจุดไหนบ้างที่ผมพูดผิดนะครับ นั่นแหละครับที่ลุงพลเคยบอกว่า ความคาดหวังของทุกคนเนี่ย มันจะเป็นอันตราย ต่อทุกคนด้วยนะครับ นะครับ นั่นแหละครับ บางครั้ง ทุกอย่างสถานการณ์มันบีบครับมันบีบ เมื่อมันบีบแล้วอ่ะ มันก็ มีผลตามมาแน่นอนนะครับ นะฮะ ดังนั้นก็นะครับ ถึงตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ก็ มันก็เหลือทางเดียวครับก็คือสู้ๆครับ มันไม่มีทางอื่นครับ สู้ๆจนวินาทีสุดท้ายนั่นแหละครับ นะครับ นะฮะ นะ อะไรจะเกิดขึ้นต้องเกิดเลยนะอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดแม้เราเห็นว่าลุงพลไม่ผิดครับ แต่กระบวนการในการนำไปสู่การ ต่อสู้นั้นน่ะ พวกเราก็ได้แต่หวังว่านะครับ เรื่องดีๆมันจะเกิดขึ้น นะอย่างนั้นก็รอมกรานะครับ แล้วก็จะรู้หัวหรือก้อยนะครับ รู้หัวหรือก้อยนะครับ นะฮะ ถ้าท่านดูรอบๆเรื่องถ้าไม่มีใครโจมตีลุงพลเนี่ย ก็โอเค นะครับก็โอเค นะครับ อย่างน้อย แนวทางทุกอย่างตอนนี้ลุงพลก็เหลืออยู่ที่ทนายครับ ทนายคนใหม่ นะทนายคนใหม่เพื่อจะไป ถอนคนเก่าแล้วก็ แต่งตั้งคนใหม่ก็จบที่เหลือก็เป็น ระหว่างลุงพลกับทนายนะครับ ที่จะพูดคุยกัน ที่จะให้ความเห็นกันต่อไป นะครับ ทนายคนเก่าเขาไม่ให้ลุงพลยุ่ง แต่ทนายชุดเก่าเขาส่งงานแล้ว ส่งงานยังไงครับ ศาลให้ส่งวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ศาลให้ส่งงานวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม คุณบัวทองคิดว่าทนายชุดเก่าเขาส่งงานแล้วเหรอครับ ศาลให้ส่งวันที่สามสิบเอ็ด ถ้าถอดถอนก่อน เขาจะส่งให้ไหมล่ะเพราะถอดถอนชื่อแล้วว่าไม่ใช่คนทำคดี ทนายเขาไปถอดถอนตัวเองออกแล้ว แต่เหลือในดุลพินิจของศาลท่าน เพราะว่า ตัวความเนี่ย ยังไม่มีทนายคนใหม่ นะครับ ศาลให้ส่งงาน ส่งการบ้านนะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเอ้ยสามสิบเอ็ด มกราพูดผิดครับสามสิบเอ็ดมกรานะครับ ศาลให้ส่งการบ้านสามสิบเอ็ดมกรา ทนายฝ่ายโจทก์กับจำเลย นะครับดังนั้นตอนนี้ เขาคงไม่ส่งมั้งครับยังไม่ถึงเวลาเพราะเขามาถอนตัวเองออกแล้ว แต่ศาลท่านยัง ไม่อนุมัติ ถ้านัดถัดไป ลุงพลได้ทนายคนใหม่ ก็จะต้องไปถอนคนเก่าออกแล้วก็แต่งตั้งคนใหม่ เมื่อแต่งตั้งคนใหม่คนใหม่เท่านั้นครับจะเป็นคนส่งงานครับ นะครับนะ จะเป็นคนส่งงาน นั่นแหละครับ มันเป็นปัญหาหมดเลยนะ ผมถึงบอกว่า มันละเอียดอ่อนนะมันละเอียดอ่อนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นเหตุมาจาก การต่อสู้ที่ยาวนานครับมันมีคนเข้ามาร่วมต่อสู้เยอะ ร่วมต่อสู้เยอะ ก็แสดงว่า มันจะต้องมีความสามัคคีเกิดขึ้น คำว่าร่วมต่อสู้เนี่ยจะทำให้คนใดคนหนึ่ง เสียน้ำใจไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันจะ เป็นปัญหาอีกนี่แหละครับมันมาจากการต่อสู้ที่ยาวนาน มันไม่สิ้นสุดสักทีมันไม่จบสักทีไง นะครับปัญหามันอาจจะ อะไรก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีก นะครับอะไรก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกนะครับ นะฮะ อ๋อแฟ้มงาน แฟ้มงานเผื่อลุงพลจะได้ ประสานกับทนายคนใหม่ครับ นะครับไม่ได้เรียกว่าส่งงานนะครับ นะครับ ก็เป็นโอเคครับ ก็ถือว่า ทนายคนใหม่จะ ใช้ในการต่อสู้หรือไม่ก็เป็นอำนาจของทนายคนใหม่ครับ แต่ถ้าท่านทำอะไรไว้แล้ว แล้วท่านสามารถ เผื่อจะมีประโยชน์ท่านเอามาให้ก็โอเคนะนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ อย่างน้อยทนายคนเก่าก็รับประกันว่า ไม่ใช่ลุงพลนั่นแหละครับ ไม่ใช่ลุงพล นะครับ แต่แค่เอางานเดิมๆที่ทำไว้ ไว้ให้ลุงพลเพื่อจะให้ลุงพลใช้นะในการต่อสู้กับทนายคนใหม่เพื่อจะตัดสินใจนะครับ มันไม่เกี่ยวว่าต้องอยู่ที่ทนายคนใหม่ครับ ท่านมีแนวการต่อสู้ยังไง หรือจะรับของคนเก่ามาทั้งหมดนะครับ นั่นแหละครับคือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะนะครับ ลุงพลเป็นคนอดทนฉลาดในแบบของชาวบ้านและแกก็ไม่มีไม่มีมิติความคิดซับซ้อน ซึ่งและน่าห่วงอืมเนี่ยนะครับ เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนแหลมคมครับเราไม่สามารถที่จะบ่งบอกว่าเรามีความจริงที่จะพูดเราซื่อตรงที่จะพูดใช้ไม่ได้ในการต่อสู้ในชั้นศาลนะครับ เขาต้องการหลักฐานครับ หลักฐานประกอบด้วย มีหลายส่วนประกอบด้วย อย่ามั่นใจว่ารู้ว่าตัวเองไม่ผิดแล้วมันจะรอดนะครับ มันอยู่ที่มุมมุมที่จะนำไปต่อสู้ หลักฐานจะนำไปต่อสู้ อะไรก็ได้ครับ ให้ศาลท่านเห็นครับ นี่คือปัญหา นี่คือปัญหา มิฉะนั้นคนจนก็ไม่ต้องติดคุกแล้วครับ ถ้าจะพูดด้วยความจริงใจไปแล้วรอดเนี่ย มัน มันใช้ไม่ได้ครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าใครพูดจริงใจในหน้าบัลลังก์ครับ คุณต้องมีหลักฐานเพื่อหักล้างครับ มันจึงมีหลายคนครับที่ไม่ใช่คนทำผิด แต่ไม่มีอะไรดีกว่าคำพูดที่จะไปหักล้างครับ เพราะคนที่เป็นพยานฝั่งตรงข้าม เขาก็พูดแบบที่เขาคิดว่าเขาจะพูดให้ลุงพลเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญเนาะ ดังนั้นต้องสู้ต่อไป แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะ ทำกรรมดีเข้าไว้เยอะๆนะครับ ขณะเดียวกันก็ให้มีความคืบหน้าแต่ในแต่ละอย่าง อย่าทำบางอย่างมันก็ บางคนบอกว่า ทุกอย่างในการต่อสู้เนี่ยถ้าเป็น ประเทศนอกเขาจะ มีความชัดเจน เขาไม่ปกปิด นะครับเขาไม่ปกปิด นะครับ ทำให้คนที่จะมีสติปัญญามากๆก็จะได้มาแสดงความเห็น เขาไม่ปกปิด นะครับ จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับ โอเคนะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ร่วมกันฟังนะครับ จนเกือบ เที่ยงคืนนะครับจนเกือบเที่ยงคืน ก็ได้ความคิด ได้แสดงความคิดได้แลกเปลี่ยนความคิดนะครับ และแลกเปลี่ยนความคิด ส่วนการคิดนั้นจะเป็นยังไงก็ ในมุมมองวันนี้ก็ไม่ได้กล่าวหาใครไม่กล่าวโทษใครไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นะครับ พูดไปตามเหตุการณ์ ในความคิด เพื่อมาช่วยกันคิด มาร่วมกันคิด มามุมมองว่าเราเสียเปรียบหรือเราได้เปรียบจุดไหน เราต้องทำไมจึงเป็นแบบนี้ ทำไมจึงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์นะครับขอบคุณทุก ความเห็นนะครับที่ส่งส่งกันมาแล้วก็ร่วมกันอ่านนะครับ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ฟังจนป่านนี้ สถานีต่อไปก็ คงเป็นน้องนุ้ยต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่างที่ทราบครับเอ่ยชื่อไปหมดแล้วนะครับ ก็ฝากสนับสนุนนะครับ ยูทูบเบอร์ใหม่ๆที่ท่านขึ้นมานะครับ นะครับเราจะต้อง ยืนหยัดต่อไปเราไม่รู้จะจบวันไหน แต่มีเสียงการพูดมากขึ้นมากขึ้น มันคือการ รักษาความถูกต้องไว้ ส่วนการต่อสู้ระหว่างนี้ระหว่างบุคคลระหว่างอะไรก็ เราไม่รู้ว่า จะจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ แต่ถ้ามั่นใจทุกคนก็คิดว่าตัวเองถูกทางนี้ก็คิดว่าตัวเองใช่ การต่อสู้ก็ขอให้อยู่ในมุมที่ไม่ต้องไปละลานไม่ต้องไปหักหานไม่ต้องไป อะไรนักหนานะครับ มันเป็นความเห็นณเวลาใดเวลาหนึ่ง พูดแล้วก็หมดไปนะครับ นะฮะคนที่ถูกที่ใช่ก็ต้องถูกต้องใช่ แต่ตอนนี้ สองฝ่ายก็ต่างบอกว่าตัวเองถูกตัวเองใช่ไงฮะ จึงต้องพึ่งศาลนะครับ โอเคขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่นะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ